ก็จะได้หยิบเอาบ่ใช่
ครูก็จนยิบเอาพี่น้องเอ้ย
เออคิดว่าหั่นแหละ
อันนี้บ่ของเจ้าของที่ว่าชื่อมา
แม่น แม่น
อ๋อ
หยิบเอานี่
คู่กับจักสำไรยิบ
บ่มีเงินซื้อมันขาดแล้ว
หยิบเอา
ยิบเอาในสบายไปตักน้ำมันสิบ่ฮู้ออกยาวๆบ่
เออ อันนั้นจะมื้อใดแล้วมันสิบินสิขาดนะมันสิอันนั้นแล้ว
เออโห บ่โหแล้วยันมันขาด
หู
กลัวสิบ่ฮู้
ยันชะเนี่ยตัวนี้หลุดลงไปนี่นะแม่น
หูมันจนนั่นเลยเนาะ
อืมโหมันจน
กระทั่งข่าวนะก็เข้าเฮ้อ
เขาให้อย่างเดียวมีแต่ของเขา
เออ
จะมายืนอยู่นี่ดู
บ่อนบ่อนจูไฟเพิ่นกะ
แม่ตู้มายืนร่วมกันก็ได้กับแม่ตู้นะ
ทำมาได้นี่ฮะ
ว่าพ่อยืนผู้เดียวก็ได้
นี่แหละชีวิต สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็สิมาหาทางพ่อตู้กับแม่ตู้เพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่เถียงไร่เถียงนาคือกันนะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่า อยู่สองเท่าก็มีลูกสาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นจังไดวันนี้เราก็สิมาอัปเดตอีกทีหนึ่งให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกัน อย่างไรก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อย่างไรก็ไปพูดคุยกับเพิ่นเนาะ ไปพ่อแม่พี่น้องบ่เว้าหลายใจห่างไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องทางบ่อนเพิ่นอยู่บ่อนเช่าพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดเนาะเราก็บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นก็ถือว่า หลายมื้อเติบเลยพี่น้องเนาะ อืมเพิ่นเฮ็ดหยังเด้ เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะอยู่กองๆแง ป้าเพิ่นเฮ็ดหยังเด้เด็ด สบายดีเฮ็ดหยังกันนั่นน่ะ โอ้ย
สบายดีสบายดี
โดยเฮ็ดหยังกันนั่นน่ะ
เฮ็ดตู้
เฮ็ดตูบ
เชื่อไอ้ช่องค้างมันอ่อนโพด
โอ้
ต่อออกอีกบ่
บ่ได้ต่อแล้วจะเอาคางอันนี้นะชอนเชื่อมันอ่อนโพด
โอ
โอ้ที่ซ่อนค้างใส่
้
เออ
ตูกันมันอ่อนเออ
อ่าขอบใจเด้อ
โดยโดยโดย
เด้อเด้อเด้อสบายดีพอสบายดีโอ้ย เพิ่นที่ต่อออกอีกเพิ่นนะ
เจ้าออกอีก
ที่ซ่อนค้างมันอ่อนนะซั่นน่ะนะ
เอออย่าช้อนเฮาคางมันนั่น คางมันอ่อนโพด
อืม ขอ
ไม่ยังไม่เสือกบ่นี่
ไม่เชื่อได้
ไม่เสือก
ไม่เชื่อหาตัดแถวนี้แหละ
ขออนุญาตความในเด้อไม่เสือก
ก็ก็ความรุนแรง
ไม่เสือกนี่ไม่หักยาได้ฮู้จักจะว่าไม่เสือก
เพื่อยาก
เป็นหักยาได้
นี่พี่น้องเนาะ
โดยโดยโดยสบายด
อ๋อ
สีบายดี
เป็นจังไดอยู่ดีมีแห้งอยู่บ่ ทางเฮือนทางหยังอยู่นี่เลย
เอามามื้อน่ะยังบ่มีเนาะเต้ตัวนี้เนาะ
ย่างแม่เฮ็ดว่านี่
โอ
แต่มันก็เย็นแล้ว
้
ว่านี่ก็มดมือมือ คือนี่นะไปหาตัดไม้ผู้อยู่แต่เช ไม่พบานเขาคอน้ำเขา
โอ
วานนี่ก็จักจักหมดมือ
้
จักปีแล้วตอนนี้ลูกสาว
มันนี่ละปู
สิบกว่าปีเลยนะสิบเท่าใดแล้ว
บ่ หลังหลังนี่คือเฮ็ดต่ำใช่ไหมคือบ่เอาหยกสูงๆขึ้นกว่านี้ยันล่มบ่
ยันลม
พักวันเช้านี่แล้ว
อื
ยัน
ม
เนาะบ่าวจ่อย
ลมยันอนันต์นั่นแหละมันบ่
เวลาลงมา
มันต่ำ
มีไม้มี
ภาพมายาก
แน่ของนั่ง
หยัง
ได้นี่ฮะ
ก็สิบ่
ไป
เบิ่งเป็นเออยังจะ
โอ้
อืม
มางอ้อได้เคาะไก่นี่ก็ได้
เอาอยู่ตารางเลยหั่นนะ
ของ ของมันออกออกลูกแล้วก็เอาลูกมันออกแล้วก็เอาไปปะอยู่นอกผู้ห่างมันนะ
เออเอาไปปะอยู่เนาะหาเป็นอยู่ได้หาย
อื ม
ทางเฮือนทางคอไก่อยู่นำกันเลย
ก็ได้ เออ
แม่นแหละ
คิดว่าเคาะไก่ในอยู่เฮ็ดเฮ็ดอยู่พูนว่าจะหาเงินซื้อ
แบบว่าเขาเรียกว่าสามัคคีกันเด้
เออ
ตะปูก็บ่มี
สามัคคีกันอยู่แบบสามัคคีอะนะเนาะ
แม่นแล้ว
อ๋อ
เออ
ทั้งเฮือนทั้งคอกไก่
อยู่นำกันเนาะ
แม่นแหละ
ถือว่าแม่นหยังสิมาเฮ็ดไก่นี่ก็บ่ต้องห่วงเนาะ
เออ
แม่นยังสิมาให้
เอางูแง้วแล้วมันมาเกี่ยวกินเป็ดกินไก่มัน
เออ
เออกินอะไรได้
อยู่ใกล้ป่าเด้
แม่นแหละ
มื้อนี้ บทช่องเท่าบ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้นะ
บ่ได้ไปทางไหน
อ๋อ
อยู่ในนี้แหละ
ไปก็ไปน้ำมันนี่แหละอยู่น้ำมันนี่แหละสิไปใช้บ่ได้ไปใช้
บ่มีทางไป
อื ม
สองเฒ่านี่มีลูกจักคนทั้งเบิดทั้งมวลน่ะ
สาม
สามสี่คน
สามคน สร้างครอบสร้างครัวกันแล้วจักคนแล้ว
เขาสร้างครอบครัวหมดแล้วสอง
สร้างหมดแล้วยังทโพลานั้นยังบ่มีครอบครัว
สร้างหมดสาม สองสาม
ยังแต่ลูกสาวหลาเนาะ
ยังผู้หนึ่ง
ยัง
ยังแต่
ยัง
แต่ลูกชาว
ลูกสาว
บ่ทันได้มี
ลาดิ
ลา
ครอบครัว
เอาบ่สิหาลูกเคยให้
จะเพิ่นมาเห็นไหมแต่ก่อน
เอา
ลูกเคยเมืองนอกเมืองนา
เอาบ่ติบ่เลอะหาให้ได้
อย่าได้นั่นแหละลูกเคยนะหักหาลูกเคยร่ำรวยได้ได้ลูกเอ้ย
อยากได้หั่นแหละ
เอากับผู้ที่เขาสิมากุ้มมาหุบหาแหละเนาะ
เออ
เอามานะกันบ่นั่งน่ะสิไปเกี่ยว
เอาเอาเออเอาไปให้เรานัง
ช่วยชูเฮอแม่ได้นี่แล้วแม่ถูก
อ่าอ่านังอ่า
ว้าว คนทุกข์คนยากจะมาหยังเฮาก็ลำบากพอแห้งเลย
นั่นจังว่าจะได้นั่นแหละลูกเคย
เออ
เท่าก็เอาบ่
เอา
แนวใดมันสิกุ้มสิหุบเฮาก็เอาแหละเนาะ
เอาก็เอาพี่เจียงก็เอาคะแนนมันร่ำรวยหั่งมีเป็นดีนะใครช่างเท่าแห่งใดงาลูกเอ้ย
เด้อ บ่ตินะคะแนนเฮ็ดเวียกได้นะ
น่าเด้
คุณเด
แม่เฒ่าแห้งเว้าเป็น
แต่แต่ว่าลูกสาวสิเอาอยู่บ่บัดนี้ไอ้ลาว
แม่นตอนนี้ก็ปัญหาหนึ่ง
ต้องถา ต้องถาม ลูกสาวก่อนได้เนาะ
อย่าละเด้อลูกสาวเจอแม่สิโยกจะได้นะแล้ว
แม่นี่อยากได้
มันก็ยัน
ได้สิจะได้คนเฒ่า
ลูกเขยพี่น้องเอ้ย
เออบางเทื่อมันก็สิเอาอยู่
นะแล้ว
แม่นก็เจ้าได้แม่เอ้ย
เอา
อืม
ถ้าอยากได้คนเฒ่าล่ะน่ะ
ผู้เฒ่าเขาฟังคือฟังจ๋าเนาะแม่นแหละ
โดย
อื
อืม ถ้าผู้หนุ่มผู้น้อยเฮือนแหละ
ม
เออ
จะน้อยก็ตบตีกันเลยก็เลิกลากันไป
ตบตีกันเลิกลากัน
แม่นแล้ว
อ่าน
อืม
เลี้ยงสร้างเถ่าขายงาได้ค่าเลี้ยง
อืม
แมน
สร้างน้อย
ตาย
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 จ้อย
จ้อยแห้งช้ำ
จ้อยค่าบ่มี
ข้าบ่มีแห้งซ้ำแล้วว่าตายจ้อยแห้งซ้ำอีก
เนาะ
จื้อด้วยว่าว่าเบอร์ค่อยนะที่เจ้าเอานะ
จักโทรศัพท์ก็คือว่าโทรบ่ได้ว่า
ได้อยู่บ่เบอร์แล้วนะ
โทรมื้อนั้นนั้น
ค่อยได้ก็จำบ่ได้
ก็จะ จะเอามันนั้นได้จ้ะ
อ่าน
ค่อยก็จำบ่ได้คือกัน
ฉันหมอฉันหมอเขาว่าบริกินโทรมาเลยเขาว่า
อืม
โทรศัพท์มือถือนี่แหละบ่แม่นนะจะผัดหน้าจอนะ
บ่พ่อลูกสาวเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะคันพ่อลูกสาวเพิ่นนี่
ลูกไปทางใดหมดนี่นะ
อยู่บ้านอยู่เฮือนละบ้า
เอาบ้าน
เมื่ออยู่เฮือนน้ำบาว
อยู่เฮินคานาบาว
อืม
มันก็
เพิ่นบ่ได้ออกมาหาบ่
บ่หาอ้อหาบอนั่นแหละมัน
โอ้โอ้ฮะโอ้กะ
บัด
ก็ดี
บัดออกบัดบ่ออกแล้วเนาะ
เออ
จะกด
มัน
อืม
เอาดู
อยู่น้ำหมูน้ำคูนั่นแล้ว
จะกดเอาเลย
สองเฒ่ามื้อนี้ได้หยังกิน
อืม
กินมื้อนี้
โอ้ยหา การกบการเทศมานี่แล้ว
การเขียดน้อยบ่
ไปหาตึก ป่าคืนนี่ได้บ่สี่ห้าโตแล้วก็ต้มจำ
แค่น้อยคืนนี้ไปตึกป่าได้บ่ ที่หาโตเช่พุ่นเลย
ไปตึกอยู่ไสอะน่ะ
อยู่เชพู้นแล้ว
โอ
อืม
ต้ม้จำ
เออ
ต้มให้ต้มจำ
โย
อ่ะต้ม
ต้มจำ
ต้มแล้วก็
เลยกะ
น้ำมัน
จำเอา
จำน้ำมันนะบ่
แม่นเลยเอา
ได้สี่หาโตมัน โตน้อยเห็นบ่หรือว่าโต
ตัวบ่ใหญ่ตัวช้ำ
ตัวน้อย
ได้โตน้อย
ปูมือช้ำมันนี่แล
บ่แม่นอันโต้สำแขนสำมือ
ว บ
บ่
เนาะ
่
น้อยๆอยู่ปากกระบอกนั่นนะ
เออก็บ่ใช่
อืมลูกมันลูกมัน
เออ
เออลูกมันนะ
ปลากระบอกบ่แม่นปลาคอใหญ่
บ่
เฮ็ดเวียกนี่หาเงินหาคำนี่เฮ็ดแบบใดอยู่พี่อยู่แบบนี้
บ่จักไล่หาเลยล่ะ
อยู่ไปซื่อๆเนาะ
อยู่ไปแต่ซื้อ
ไปนี่
อยู่ไปได้ล่าพี่น้องเว้ย
อืม
ยันว่าไปหาแย่ไข่หมูแดงบ่
เออ
บ่
หับจ้างปลูกมันปลูกหยังจังซี่
โอ้ยไข่มดแดงมันอันนั้นแหละ
หาไข่แง่ไข่มดแดงก็มันบ่ได้
มันหมดเลย มันอะไรขับโถมันจะกลายฮอดผู้เขาให้เต้นกวาดแล้ว
แถวอันนั้นแล้วเข้าไปนะแถวนี้เขาบ่ได้ชู้ไปเนาะ
หากบ่ได้นะเขามาหาก็บ่ได้
หากคิดว่าขายก็คันแนวได้ก็ขายก็มันบ่มีแม่ค้าชื่อนะ
อืม
มันบ่คือแถวอันนั้นมีแม่ค้า
มันยากได้
บ่มีแม่ค้าซื้อเนาะ
เออ
เออขาย
นั่นแหละก็
เดี๋ยว
พี่ช่างก็มัน
ยากแน่
มีบ่เบอร์
ยากอยู่ไปนี่แล้ว
หึ
มีแต่ได้แหละก็กินเนาะ
เบอร์ใดนะ
กินในครอบในครัว
กินคันไหนแล้วก็กิน
อ่ะจะจะกระโทษโทษโทษครับเบิ่งของคอย
แบบมันบ่มีเอ่อ
อืมโทษโทษ
พ่อค้าแม่ค้าคนกลางมาซื้อมาสั่งแน่นี่นะ
เออ
เออ
แถวนั้นละใครได้ทางเขานั่นแหละครับเที่ยวคู่มือมื้อเช้ามื้อแรงแถววันอะไรนะ
แถวนั้นจะได้พี่ช่างก็ขายได้พี่ช่างก็ขายก็พอได้ อันนี้นั้นมันขายเนี่ย
อืม
ต่อให้ได้กบได้อึ่งมาเป็นคุกเป็นกระทังก็ขาย
อืม
เออ
ยากเนาะ
เอ
เนี่ย
อยู่นี่เนาะ
อยาก
คันได้ไล่แล้วก็
ไม่แต่ก็ไปพูดเลย
พุ่นแล้วเอาไปพุ่นแล้ว
หลังจากนั้นก็จานมึงอาจจะพรไปแล้วก็ไป
อะไรพุ่นแล้ว อืม
หลังจากกัน
ฝนตกจักเทื่อแล้วนี่นะ
ยังไม่ได้ตกเลยจะแต่เดินสิบเอ็ด
อืม โต๊ะก็พอดังพอดีแลบรับแลบรับในย่านะ
ตั้งแต่มื้อชุมามายังบ่
ตกก็ตกพอแต่ยิบ
เอออืม
ตกอยู่บ่
เออ
มีแต่มืดมาคู่มือหาบ่พอตกวันก็มืดเสียงพระดัง
มืดซื่อๆ
เออ
เอาแล้ว
เสียงพระดัง
บาดฮอนยามไห้ยามนานี่ไผพาเฮ็ดนั่นนี่ มีอยู่บ่ไห้นาตะกร้ากะ
อันนี้เลย
บ่มีแล้วอันพาเห็ดผู้พาเห็ดนะก็ช่องเท่านี่แล้ว
เท่านี้นี่เลย เอาชายไปดำน้ำเขาดำน้ำเขาแล้วจนเพื่อแห้งผู้แลเขาจะมาไทยให้
ดำน้ำเขาดำเอาแห้งเขา
โอ
คันแล้วเข้าแล้ว
้
เอาแห้งไป
เออ
เข้าก็มาถ่าย
สู่เอา
เอาแห้งไปชู้เอา
เฮ้อ เอา
อืม
ต้องไปเฮ็ดซอยหมู่ก่อนเนาะ
แห้งแล้ว
เออไปเฮ็ดช่วยหมู่ก้นกับผู้มีรถไถหนนะ
เออ คันนั่นกับคัน
อาศัยว่าให้หมู่เอารถไถมาไถให้
แม่นแหละ
เออแมน
เพื่อหมู่สิแล้วบัดนี้
ว้าย
ถือผู้หน้าหลายแต่บ่แห้งเนาะ
เออ
แม่น
โอ้ย
ข้าวเขาจนแตกกกแตกกอทางนี้ยัง
นี่จะมันบ่ได้บ่มี
โอ้ย
ดำอยู่
รถไถก็บ่มี
โยมันบ่มีจักแค่นี้เลยสิเฮ็ด
ฮอดเดือนได้นี่ดำแต่ละถือปีนี่
เดินเดินเก้าคันมันบ่ตกก็ดีฝนบ่ตกนะเดือนเก้าได้ดำนะ
อืม เขาว่าเขาพ้นตกน่ะโอ้ยบ่หมดเดินฉันดอกคันได้ดำนี่นะ
เออคันฝนตกโยหน้าบ่หลาย
อืม
มาสิบให้
อืม
เออปานนั้นเลย
อืม
อยู่นู่นพี่น้ำบ่ท่วมน้องเนาะอยู่นู่นพี่เนาะ
บ่ท่วมไหน
ท่วมสิบ่ท่วมน้ำนะ
คันจะค้าขั้นหลุมขั้นนั้นลงไปใช้เทงลังจากสีนั่นสิลิบหมด
ท่วมตายเน่าเบิด
เออ
แล้วไปทางไหน
เข่าเนาะ
เรา
เออ
โอ้ย
น่ะรอดแล้ว
เออ
เน่าและคันชีหา
เรารอด
เออ
มือเสือเน่าอะไรคันมือนึงคืนนึงเออ
แต่ขั้นน้องลงไปผู้ท่วมเบิดนะ
เออ
ท่วมทุกปีบ่
คืนนึงชองเชื่อมันบ่อันนั้นเนาะ
ปีกายนี่บ่ได้ท่วมปีชิมานี่จักแหละปีนี้
เออ บ่ได้ท่วม
ปีสิ
จะยันแต่บ่ทนอยู่
เลย
ปีสิมานี่ยันท่วมอยู่เพราะว่าปีสิ
แหละ เออ
อยากละเด้อปีสิมา
มานี่ผลดีแท้
เออ
นี่ หัก
ปีสิมาบ่แม่นปีนี้เนาะ
พ้นก็ดีได้
ปีนี้แหละ
เออ
ปีนี้เนาะ
ปีนี้ปีเฮ็ดปีเฮ็ดหน้าปีนี้นะ
โอ้
พ้นก็ดีได้ปีนี้ได้เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองตกได้ พ้นปีนี้นะ
แม่นบ่แม่เฒ่า ฝนตกบ่เดือนที่สิบสองก็ไม่ได้มันสิบ่ปอนข้าวบ่เปียกบ่
แม่น แม่นเบิ่งเด้อ นั่นน่ะจังว่า
นั่นแหละจะว่า
สิบ่ออกงอกค่าให้หน้าอีกบ่
ไปตะอุกจะว่ายามนั่นนะ
นั่นจังว่าอ้อยันอ้ออยู่เบิ่งไปนี่แล้วแม่
ยามเฮาเกี่ยวข้าวแล้วนะ
พอแห้งแล้วเนาะ
บ่
เออ
เออ
พื้นไฟน้ำในนี่อยู่แบบใดใช้แบบใดนี่ฮะ
บ่มี
บ่มีได้อยู่ไป
น้ำอาบน้ำหยังนี่เด้ฮะ
มืด
น้ำอาบกะ
น้ำอาบก็ไปหาน้ำเข้าผู้แล้วผู้
พูดแล้ว
ไป
ไปขอ
หาคอน้ำเขา
ขอเขา
น้ำเขา
หน้าตัวนั้นแหละ
เขาผู้ใดนะ
พูดหน้าผัก
อ่า
เออ
หาขอน้ำมูเนาะพอได้
เขาได้นะคอน้ำมุ้งจักสิว่านะอืม
ตักมาอาบตักมาใส่นะ
บ่มี
ข้าเขาหายก็หายได้จักเฮ็ดได้เจ้าบ่มีนักเตือผู้ค่อยลงไปอาบอยู่ซี่ผู้ย่างไป
ไก่พุโทเนาะจากนี้ไป
โอ้โห
ไก่เตอ
เซก็เป็นลักหนึ่งผู้ได้พี่น้องเลย
ก้อย
อืมรักนึงผู้แล้วผู้
พระเทงตัวที่เจ้าไปนะปลงไปพุ่นเลย
อืม
บ้านของพ่อของแม่นี่เป็นบ้าน ดงหวายดินเลยบ่
ดงเออดงดงไวดินตัวนั้นนะบ้านดงตัวนี้นั่งลงเดินแล้วเขาห้องดงไวดินเลย โล่มเลยนะ
เป็นบ้านเดียวเลย
เป็นบ้านเดียวเลย
เพราะว่าบ้านมันน้อยเขาเอิ้น
แม่
หน้าน้องเดิน
นั่งลงเดิน
ตอนนั้นบ้านดง
บ้านดงดงไวดินตัวนั้นนะ
ดงไว้ดิน
แม่นเลย
อื
แล้วก็ห้องตีราคาเลยบ้านดงไวดินโล่มเลย
ม
บ้านก็ใหญ่อยู่บ่
บ้านบ้านอยู่นานาบ้านเกิดเมืองเป็นน่ะหน้าดงเดิน
บ้านนาหนองเดิน
เออหากเขา เออนาดงไวดิน รวมเลยนะ
อืม
โดย
เขาเปลี่ยนเนาะ
เออเขาเปลี่ยน
เป็น
อืม
ตั้งแต่ได้มานะก็ห้องไปนะ แต่เมื่อแต่แพงก็ห้องไป
บัดปลายเฮาบ้านก็บ่ได้มีได้ว่าบ้านนั้นหน้าดงเดินนั่นนะบ้านดงไวดินปลายเฮาบ้านนั่นนะ
เปลี่ยนใหม่เนาะ
อืม
อืม
เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยมัน
แม่น
อันนั้นบ้านแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่าเพิ่น
แม่น
เออ แม่น
บ้านนาน้องเดิน
เออ
สื่อตัวนั้นน่ะ
เอออันนั้นแหละบ้านแต่ปู่แต่ย่าพูดแล้วบ้านนาดงเดินนะ
ขึ้นกับเมืองอาจสะพรเนาะแม่นบ่
แม่นเลยแม่น
แม่น
เมืองอัศพร
มืออาจจะพร
อืม พากันอยู่งอมงแงมมาในสองเท่าเนาะ
อยู่ไปนี่นี่แหละ
โอ้ลูกสาวก็ออกมาหาอยู่บ่
ออกมาแต่ละเถือ
หามันจะออกก็ออกมันบ่ออกแล้วก็
ถ้ามันจะดูได้มันจะออกมา
มื้อนี้ออกมาแล้วบ่
อยู่บ้านพอแล้ว
บ่บ่ได้ออก
บ่วานนี่นะอ้อ
อื
โอ้เฮือนละบ่
ม
ออกมาได้ไดน่ะขี่รถยังออกมา
มันย่างมาก
ย่างมาได้
ป้าดตัวอย่างออกมา
เอ อย่างมาตามทาง
ย่างลัดไปนี่แล้ว
ลัดไปนี่แค่ตรงหน้าเขานี่ยัง
อืม นึกว่าหมู่มาส่ง
บ่
บ่
อย่างมาแต่แรงกันอย่างเมื่อ
เออตอนแรกยังมา
อืม
อืมเคยมานอนน้ำแม่อยู่บ่
ตอนแรกยัง นอนอยู่
เออนอนอยู่
อืม
อยู่น้ำหนาบ่าวเนาะ
อยู่นั่นละบ้า
อันผู้เพิ่นเฮ็ด
อืม
ผู้เพิ่นสร้างครอบสร้างครัวนี่ครับเพิ่นไปอยู่
ผู้คิดอย่างนี่ผม
ผู้หนึ่งก็อยู่
คิดอย่าง
ไปอยู่บ้านอื่นแล้วเนาะ
บุง
ทางเอาเอาโพบ้านอ่ะ
อ่าไปคีดยางน้ำลุน้ำผัวผู้หนึ่งก็อยู่บุงกว้าง
เอาโพบ้าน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 ดงมะงิ้วนี่ดงงิ้วตัวดงมะเงี้ยวนี่
ทางไรบุงกว้าง เออมันเอาผัวดงมาแงว
อ๋อ ดมแงว
อืม
โอ้บ้านดงบางเงี้ยว
ดอกเตาดมงิ้ว
เออ
แถวบ้าน
เออ
ดงมะงิ้วนะเขาห้องนะ
นะ นาสโนด
นาสนูดนี้
นี่น่าจะโนด
เอออันนั้น
เออ
อืม
แหละ
เอาผัวอยู่หั่นบ่
บ่จุขอขอโทษ
เออ
ชุมลูกนี่อยู่ทางนั้นบ่หรือในไหนถาม
อยู่ไปเบิดนี่
อยู่ไปทั่ว
อืม
แม่น
บ่ได้บ้านบ้านอยู่หั่นนะบ่แม่นบ่จะมาอยู่บ้านโน่นบ้านนั้นเนาะ
บ่บ่คอยอยู่ดงมักงิดงมักแงว
ดงมะเงี้ยวบ่
อยู่ดง
แม่น
เอ
ดงเงี้ยว
ใกล้ๆดงมักงิ้วไอ้นาสโนดหั่นแหละ
อ เออ แต่ดองเขาน่ะตะพรบ้านดงมะงิ้วน่าจะโนดนะ
จากไรเด้อสตาพรใช่ป่ะ
อยู่ใน เลิกเต็มเนาะ
โอ้ยอยู่ในโลกได้กัน
เพราะว่าอยู่คนละหมู่บ้าน
เอ
คนละหมู่บ้าน
เอออยู่ในอยู่ใน
อแม่นแล้ว
มันหา
บ้าน
เออเออ
บัดบ่จักเพิ่นเนาะ
เพราะว่าเฮาเงงเฮาได้เข้าไปเทื่อหนึ่งนะฮะนะ
เออเออ แม่นแล้ว
อื ม
ตาดองเจ้าน่ะซื้อพอดเนาะ
ชื่อพ่อน
โอ
อ๋อ
พี่ช่างมาเมแล้วนะอีน่ายังมา
้ย
นายเพก
ในเพก
ในเพก
เออเพกเพก
เพก
เฮิรนเฮิรนเฮิรนเขาอยู่ใต้วัดบ่หรืออยู่เหนือแหละ มองนั่นแหละ
อยู่เวียงวัดแล้วนะ
เออแม่นเลย
เพราะว่าบ่ได้ไปโดนเนี่ยเนาะ
อืม
โอ้บ่ได้ไป
อ่า
ไปตั้งแต่
เฮาก็บ่ได้ เฮาก็บ่ได้เข้าไปรถเลย
อันลูกเอาผัวใหม่
เออ
อ่า
พังว่าวนี่จนลืมแล้วบ่ได้ไป
เออ เออ
เขาก็มาเยี่ยมมายามอยู่บ่
เออ
เขามาอยู
มาอ่ยู
มาก็
่หากมาก็มาเออ
ดำคืนดำสองนี่เขาก็มือ
มาเขาก็กลับอีก
ก็เป็นเวียกเป็นการเข้ามา
อืม
อืม
ไปว่าเอาผัวมาเฮือน
เออเออเอาผู้
มาอยู่เฮือนผัว
<laughs> มาอยู่เฮือนผัว
เออ แม่นแหละ
เอาผัวมาเฮือนนี่ได้อีก
บ่ บ่ได้มือเฮินพัวได้มันก็ชู้อยู่นี่แล้วมันไปหาเงินหามันบ่ได้
โอ้
อืม
ไปหาเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นเนาะ
มันไปเออไปหาขีดยาง
ผัวมาสู่เนาะ
เออแม่นแหละเออแม่นแหละ
หักไปหาเงินเนาะ
เออ
เพราะว่าอยู่บ้านนี่
ยังบ่ได้ขีดดอกเดี๋ยวนี้ขีดก็มันบ่อ้อพลบ่ตก
ไปหาเขามันบ่พอได้น่ะนะลูกเอ้ยจักสิว่าในใดสิว่าพอได้แต่กุ้มปากกุ้มท้องเขาเนี่ย
อยู่บ้านนี่บ่จักทางหาเนาะ
บ่จัก
บ่พอสิได้เป็นกอบเป็นกำเนาะ
เอาได้แล้วบ่เบอร์
เดี๋ยวแป๊บนึง
บ่ได้
เออ
ก็เลยไปหาทางนั้นเพราะว่าเขามีสวนยางเนี่ยนะทางนั้น
เออพูดเลย
สวนยงสวนยางตัดองตัดอ้อยไปเนี่ยนะหา
แม่นแหละแถวบึง
แม่น
แบบนั้น
กวางและก็ แขวงบุรีความใช่ผู้อายน่ะอยู่นะ
ปาโถ
อืม
เออ
อยู่ไกลพอสมควรผู้อ้ายเนาะ
เออเออผู้อายน่ะอยู่พุ่น
แห่ง
หางว่าชูเม่อยู่พุ่นได้ พุ่นนะกะชูเม่อยู่พุ่นอยู่ทาง
เออผู้ชายนะชูเมียนำเขาชูเมียมันผู้ชายนะผู้หญิงนะชู
เมืองชนพุ่น อยู่เมืองชน
แปลว่าแยก
ก็ชูผัว
แยกกันไปแล้วคนละทิศคนละทางกัน
เออ
ผู้ชายไปสู่เมีย
คนละเมืองคนละ
เออ
คนละเมืองแต่แข็งเดียว
บัดลูกสาวบัด อ่าผัวมาสู่ผัว
ชูผัว เออผัวชู
เออ
ผัวมาสู่
ผัวมาชู
อืม
ผู้หญิงจักคนก็แม่
ผู้หญิงสองคน
สอง
อ๋อสองทางน้องอันนี้บ่
แม่นแหละ
เออ
ลูก
น้องเนี้ยก็น้องน้องน้อง
น้อม
น้อม
น้องน้อม
เออ
อ่ะขอให้ได้ลูกอ่าเคยเฒ่าแก่จีนเด้อน้องน้อมนี่หรือว่า
ชาธุลูกเอ้
สาธุแล้วคำ
อยู่เมือง
ย
มันใด
นอกเมืองนา
บุญคำสูง
โอ้ยอยากได้อยู่ในนั่นแหละ
อยู่ต่างประเทศนะนะ
แม่นแหละ
อื
อยากได้ในนั่นแหละความหวัง
มมีคนพาเห็ดพาช่างเนาะ
พอ
เออ
อืม
บ่คันว่าได้แบบว่าเขาห่างก็มีก็พ่อแม่ก็สิได้ลืมตาอ้าปากแล้วก็สิได้
เออ
เนาะสิได้สบายแน่กว่านี้แน่
แม่นแหละ
สาธุแล
หั่นนะ
แม่นแห้ละ
วคันใดนะลูกเอ้ยจะได้อยู่
อืม
สมเจ้าก็อยากได้อยู่บ่น้ำกอกน้ำบาดงบาดาลท่านี้มันก็เจาะได้ทางได้อยู่บ่
จะได้
ได้อยู่น้ำชูบแบบชอชูบอาหารนะ
จะได้น้ำก็จะได้
เทงลังนะครับน้ำชูบในนี่เลยได้
น้ำชู
โอ้หักอยากได้คือกันเนาะสมเจ้าก็เนาะ
อ่า
อยากได้อยู่
เออเฮือนก็จะได้
จัดให้เพิ่นแหน่บ่าวคำไผน้ำซุปนี่
รถไทยก็จะได้แมงอันนี้
อ่าตัวพี่น้องเอ้ยน้ำอาบ
ไม่แต่อยากได้แต่มันบ่มีบ่
น้ำ บาดาล
นั่นแหละ
ก็ยังบ่
นี่ก็จะได้
จัง
มีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้ามันบ่ได้
แม่น
อยากได้เฮิรนกับรถไถ
พี่ช่างก็จะได้พี่ช่างก็จะได้
กับ
อืม
น้ำชูบนี่ใจเสียได้ตัวนี้แหละคำ
คัด
ใคร
โดย
หมดนี่
พี่ช่างก็จะได้
เจาะหน้าสิได้เนาะแถวนี้เนาะ
ได้
ได้ฮันแหละ
น่าสิได้แต่ว่าบ่มีเงิน
ได้
มันเป็นโคก
พี่น้อง
แถวนี้
บ่มีเงินบ่มี
มีเงินจ้อ
งบประมาณบ่มี
คำ
เออ
เออ
จักสิเท่าใดกันเขาเจาะกันแถวนี้ก็ดี มันสิราคาเดียวกันกับแถวบ้านเฮาบ่หั่นนะ
จังว่า จักเท่าไรเขาจ้างจุนะเขาจ้างนะ
อืม
หากบ่เลิกแล้วเขาเจาะนั่นน่ะได้ผู้ที่สามสิบปลายเมตร
เออ
อืมจำชี
ก็ได้เนาะ
เออ
สามสิบห้าเมตรพุ่นละ
หน้าคาราบาวมันก็เขาเจาะเลยฮะ
อ๋อหน้าหน้าเขาชาวนานะเก้าพันเก้าพันบาทได้โก้ยก็ตะเฮงแล้วเขาเจาะ
สีเถอะพ่อยมัน พ่อยอันนั้นมันอยู่หลุมพูมันเสีย
อื
นาได้ห้าหกเจ็ด
ม
โอ้ยชุบน้ำชัดออกเข้ามาคักจากจากจากหน้าตรง
ปีแล้วคันบกว่าได้ อันนี้นะพลอยมันเฮียนแล้วเขาบ่ได้ใช้บ่ได้อย่างนั้นฉันสิชุบก็ได้
คงไม่มิกนี่แหละ โอ้ยฉันจะค่อยไปเอาอยู่นี่ก็ได้น้ำใช้น้ำอาบนะ
ผู้เจ้าเขาน่ะยุตบานผู้
เขาผัดอยู่บ้าน
เที่ยงน่ะลัง
เอา
เขาไม่ได้มา
บักง่ายนี่ฮะนะกงไม่วิกนะนะ
เอาแล้วบ่กล้าไปใส่ของเขาบัดนี้
เออบอกกล้าแล้ว
เออ
เขาก็ปิดไว้อีบ่ประตูหัวเขาก็ดีหรือว่าจังได
บอกเขาไม่ได้โทรเลยนะ
บ่บ่ได้มีหัวมีหยัง
ไม่
โอ
ดอก
ได้โทร
อื้ ม
ขอเขาใส่บ่ได้บ่
โอ้
เขาให้ใช้เสียโทษพ่อ
เขาให้ใช้อยู่หาพลอย
มันเฮนแล้ว
พลอยมันเฮียน
มันเฮียนและชูบบ่ได้
ของพระเจ้าเขาไม่ได้ออกมาแล้วเขาก็ไม่ได้แปลง
เขาออกมาแต่ยามนาอย่างเดียว
แมน
เอาไปขอ
เออ
อ๋อ
แปลงใส่บ่ได้บ่
โอ้
ขอ
แป้งบ่เป็นคัน
ไม่ได้
เอาขอใส่
ไม่ได้
แป้งได้เออบ่อายุบ่ตาเฒ่าคนนี้นะ
พลอยใหม่เปลี่ยนพลอยใหม่แล้วเราอยากใส่
เจ้าแล้ว
แป้งเอาแม่ผู้
ไม่ได้ทำ
อืม
เจ้าผู้แป้งเป็นนะแป้งบ่เป็นผู้นี้ก็อยู่ไปจัง
หมดเป็นเลยดึงใช้ดึงน้ำท้อมันขึ้นไป
ดึงขึ้นมาแล้วเปลี่ยนพลอยใหม่มันเด้
ป้าป้ามันหักหันเว้นเจ้านะอย่ามันหัก
ผู้เดียวดึงยากได้เหรอ
ยันมันฮักของเขากับ
มันเชื่อ
มันหักเป็นโทษอีกนิด
ปานนี้อย่าเป็นโทษเออ
เป็นโทษเลยเจ้าเพิ่นบ่มีเงินได้ซื้อใช้เขาว่านี่เอ้า
ยุคของเขาอืม
มันต้องมีสองคน
อื
แม่น
ม
คอยจับท่อเด้ยามมันหักมันหยัง
เออ
จับบ่เป็นหักก็ดีดอก
ก้อยหักได้
บัดสิเชียร์หลายยังเชียร์น้อย
เพื่อโอ้ย
เออ
<laughs> อยากเชียร์หน่อยยังเชียร์หลายใช่ไหม
ยันฮักของเขายัน
คัก
บัดนี้
เสียยันอะยังนั่นแล้ว
อืม
บ่กล้าเฮ็ดของเพิ่นเนาะ
บ่กล้าได้บ่กล้า
บ่เฮ็ด
ก็บ่แม่นของพระเจ้าแม่นบ่กล้า ของพระเจ้าที่การจำเป็นเท่านั้น
อืม
หมากบวบบ่หมากบวบหาวเอาไว้ปลูกเนาะ
เออมันบ่เอาเอาเม็ดเอาในมัน
มาบ่หาอย่าเว้น แถวนี่แหละไผไหม
เผาถ่านนำบ่นี่เผาเองบ่ถ่านนี่
บ่นะกระดุด
บ่หาเก็บไผไม้นำมกลางโคกแล้วก็เก็บมาดัง
เอามา ผ้าแล้วก็เพิ่นดังใช้เตานี่พอได้
บ่ได้
อืม
นึ่งข้าว
ยะดอกพื้นดังนะเธอพื้นดังนี่แหละมีอยู่เก็บอยู่ใช้ก็ดี
โดยโดย
<laughs> ป่าไม้ยังมีลายนะมีอยู่พื้นนะเนี่ยอื่นเชียวกุ้ยบ่มีบอนหันใจ พี่ช่างก็บ่มีพี่ช่างก็บ่มี
อืม อื
อืม
ม
ฮ้อนเอาที่อยากอาบน้ำกับทางยากเนาะ
โอ้โห
เออเนี่ยแล้ว
อดเอานี่แหละถ้ามันค้ำไม่ค้ำกันนั่นกันลงเชฟมาเลย
อาบแล้วก็มานอน
บ่ลงเชฟเพิ่นบ่มีน้ำอาบจะคิดว่าแนวใด
อาบน้ำมือละเทื่อ
มือละเทือ
เข้าบ้านก็ได้อาบอยู่คันหานขออาบนะครับอยู่ห้องน้ำนะ เจ้าดูอาบแล้วอยู่เฮาก็บ่กล้าทั้งหมดเลยน้ำเถือน้ำที่เขาให้อาบอยู่
อืม
เมื่อบ้านก็ขอเขาเจ้าอาบอีก
แม่น
ถือว่าอยู่บ้านกับบ่มีน้ำเป็นของเจ้าของนี่แม่นบ่
หือบ่มี
บ่มี น้ำก็บ่มีไผ่ก็บ่มีเฮือนก็เฮือนที่ชื่อ
เฮือนก็เฮือนตับยาบไป
เฮือนแต่เก่าแต่แก่พุ่นเนาะ
เออเขาเอิ้นบูฮานแต่เก่า
เฮือนก็เฮือนน้องชายน้องชาย
อืม
อืม
น่ะตายแล้วแล้วเมียมันน่ะไปทำงานดีนี่นา
มีคนนอนอยู่บ่เฮือนน่ะมีอยู่บ่
บ่มีแล้ว
บ่
ปานเฮือนห้างเลย
เออ
เออปานเฮือนหาง
บ้านเฮือนห่าง
เขาบ่มีเวกก็ไม่ได้เข้าไป
คันพ้นตกนี่ก็หัวพลาบพลาบเฮือนนะเฮือนเก่าเขา
โอ้
เงินเก่าเขา
เออฮะเออ
อืม
เขาให้อยู่
เออแมน
เขาให้พักให้อาศัยบ่แม่นเฮือนเจ้าของ
เออเออบ่แม่นเฮือน
อืมบ่แมน
อื
เจ้าของอืม
ม
หัวพลาบพลาบ
บ่มีของเจ้าของสักอย่าง
อืม
บ่มี
แต่อันนี้แหละของพระเจ้านะ
มีแต่นามีแต่ นี่แหละของเจ้าของ
แม่น
เออ
อ๋อ
อันนี้แหละตูบนี่แหละของเจ้าของนี่
คือเฮือนอีกทีหนึง
เฮือนก็เฮือนน้องชายมันตายแล้วพันแม่มันไปทำงานพันเฮออยู่จากมือใดเลยสิได้เฮือนผู้เจ้าก็ว่าอยู่เฮือนฮะแล้ว
อืมเพิ่นให้อยู่อาศัย
แล้วก็เฮิงบนนั่นค่อยก็ออกมาหน้านี่แล้วอยู่ก็มันหัวพลาบพลาบสังกะชีเก่านาเปะ
แต่ละปีมี
อืม
เมืด
แต่อยู่พี่ ไม่ได้อยู่ว่า
บ่ได้ฝันดีบ่
มา
โอ้ยสมอยอยู่ได้
สมอยอยู่
สมอยอยู่
คิดอยู่จะว่าจะมันก็บ่บ่เลขบอกเบอร์เฮาก็บ่โอ้ทุกอย่างนี่
ซื้ออยู่บ่ซุมเจ้าก็ซื้ออยู่บ่
ซื้ออยู่คันเวลาซื้อก็ซื้อหาได้มาบ่ถือ
ชื่อก็มันบ่ถือชื่ออยู่มันบ่ถือนะ
ซื้อในนึงเพิ่นออกไปในนึงซื้อก็บ่หลายดอกป้องเทื่อละพันป้อง
อืม
อืม
ละพันนี่แหละ
อืม
ตามเสียงดวงเนาะ
แม่น
เคยถืออยู่บ่
บ่
บ่ถือจักเถื่อ
บ่ไกลจักโต
ปองละพัน
โอ้บ่กล้า
อ่า
พันหนึ่งก็ได้เท่าไดเก้าสิบบ่
เจ็ดแสนเจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบ่อยู่นี่
เจ็ดชิบแปดชิบบนแปดกับแปดบนเจ็ด
ถือว่าถูกเนาะ
อืม
อยู่บ้านเฮาบ่ได้เก้าสิบ
กับเจ็ด
แม่น
เออโอ้ได้เก้าสิบสิใครได้นั่นนั้นพันหนึ่ง
เออ
มันหนักชื่อสิบเทื่อเศร้าเทื่อก็บ่ถือจักเทื่อนะ
ซื้อตัวหนึงออกตัวหนึงติ
แม่
แม่น
อืม
มันบ่พอได้
มือเล็กหอยมือนั่นกันมือวันอันนั้นนะเล็กหอยฮะก่อนนี่นะ
เอ้าเขาจูดป่าแล้วมันสิลามมาเลยนี่
บ่เขาจูดอยู่หน้าครับพุ่น
อืม มันโบราณนก
โอ้ยมาความ
โง่ไผซะ
ของทาง
ทางบ่ได้
โง่ไผใส่น้ำต้นไม้นี่
โง่เขา
โง่เขาทั้งหมดได้นี่ได้โง่ถ้ากลาง้บ้านได้มันมาอยู่นำ
โอ โดยโดย ไว้จับขายเนี่ยบ่ได้บ่บ่ได้
โอ้ย
บ่ขายแล้ว
ตายทุก
มีเงินมีคำน่ะ
อย่าเป็นโทษไว้ที่จะขายโลโลเลเลบ่ขาย
บ่
ทุกทุกเท่าใดยังช้ำเลยแหละ
หยอก หยอกหยอกซื้อ
อืม
ตายแล้วนะจังหวะ
ห้อยโง่ข่อยนี่แหละมันมาอยู่ในเถียงข่อยก็ว่าตี้
มันบ่กล้าเฮ็ดนะ
เออจะแล้วเว้าในนั้นเชิญนั่นก็เข้า
อืม มาจับซอยข้านี่มันอยากแห่เด้อโง่ข่อยตัวนี้เด้อว่า
เออ เขาพองอะไรแล้วจับกระเดขึ้นรถ
บ่
อืม
นั่นน่ะก็น่าเจ้าน้อยเวลานี่จักโห
เจ้าพัดบ่มีโง่พัดเอารถเอาโง่ขึ้นรถอืม ไม่รักแล้วได้นี่ได้
อืม
อืม
โง่เขาควายเขา
เฮ็ดนานี่ได้ปีหนึงจักเป๋าจักสอบนี่
บ่ได้ชิดเช้านี่เออ
ได้บ่จักสิบสอบ
มองเช้าชอ
ชิดชอบปานนี้แล้ว
ที่ ยังบ่ได้เลย
ไปไหว้ในไสเขานะ
ไว้อยู่
บ่มีบ่อนเอาไว้แล้วใช้เขาก็บ่มี
เจ้าแล้วเบิ่งในคือเห็นมีกระสอบเขาดอกพากันไปไหว้ในไสเขานะ
บ่มี
เขาหมดแล้ว
เขาก็กินหมดแล้วก็ชี้เอาไว้นี่ใช้บ่มี
ป้า
ไว้ในท้อง
อืม
เออเอาไว้อยู่ทองนี่แล้ว
เออ
หมดข้าวก็หมด
บ่มีบ่เห็นเล่าเขาเนาะ
เออ
ข้าวก็
เออ
เออบ่มีอะไรได้
หมด
เขาก็
อืม
เบิดในไหนาถือว่า
เออ
หมดใน
หมด
หมด
ข้าวดันสิบดันเช้าสอบ
เออ
ยืมหมู่กินบัดใส่หมู่น้ำเนาะ
มันบ่
ใช้หมู่น้ำได้
เออ
จะนักก็เบิ่งลงดำน้ำก็ได้ไปยืมไหมเลยนี่
คิด อืม
ยืมน้ำหมู่
อืม
สิบเช้าก็อ้อ
บ่ได้ฮอดลงเฮ็ดหน้าชำนาจะนักก็ยืมไม่แล้ว
อ้ออ้ออ้อสิบหก
สิบสามออกสิบหก
หมดนี่ก็ยืมแล้วแหละเออ
เออ อดเอาให้เขาอีหกชอบพอดีเป็นสิบหก
รวมทั้งทุนทั้ง
เออทั้งทึ่ง
ดอกก็สิบหก
ทั้งเออ
ยืมสิบออกหกเป็นสิบหก
เออ
อ๋อโถูก
เออเป็นอันนั้น
เออ
พระเจ้าแบบ
บ่แม่นว่าสิบหก
แบบว่า
บ่แม่นออกสิบหกก็สิบหกแห้งหลาย
เอาดอกเด้
เออเออ
แล้วเนาะ
เขาเขาผู้ได้เข้าน่ะโอ้ย
หลายเติบอยู่ว่าตู้คำไผ
แม่นออกดอกได้นี่พี่น้องเอ้ยคันออกหมากนี่แห้งสิหลายกว่านี้
เดี๋ยวโดย
อืม
โทษเด้อพ่อยังกับแม่ยังก็ลืมชื่อเลยพ่อยังก็
โดย เงิน
พ่อเงิน
แม่น
ก็ให้มีเงินหลายๆเด้อ
อืม
สมชื่อเนาะ
แม่น
สาธ
จะสู้แล้ว
ุ
เนาะ ก็ไม่ให้เงินเหลือกินเหลือใช้
นี่
แม่ยังก็
แม่ที่
ที่
แม่ที
แม่ทิ
แม่นแหละ
เออ
โอ้พ่อเงินแม่ทิอืม เอ้าพี่น้องเอ้ยก็ตามนั่นแหละเนาะ
แม่น
โทษเด้อชีวิตซุมเจ้าน่ะเนาะบ่แม่นเว้าเด้อ
โดย
ตั้งแต่แบบว่า ตั้งแต่สร้างครอบสร้างครัวกันมานี่ เคยสบายอยู่บ่เคยได้หยังมีหยังคือหมู่อยู่บ่
บ่
บ่มี
เนาะ
บ่มีผ่านมาจัก
บ่มีหยัง
โดยแถมแบบว่ามามีลูกอีกลูกก็มีครอบมีครัวแล้วเขาก็ไปของเขาก็ไปหาของเขา
เถื่อใด เออ แม่นเลย
แม่น
อืม
ชีวิตนี่มีแต่พอแต่ซ้ำนี่มาตลอดเลยเนาะ
พอแต่ซ้ำนี้พอแต่ซ้ำนี้
แม่นพอที่ซ้ำนี้
อ๋อ
ตั้งแต่ลูกยังน้อยคือเบิ่งลูกเข้า
อืม
โดย
เฮนก็จนออกผู้ชายนะกะ ย้อนมันบ่มีเงินซื้อช่วงนุ้งก็บ่มี
อืม
อืม
มันจะนอกชิดซื่อจะได้ไปทำงานทำงานแล้วก็เอาแม่อยู่
บัดเวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ก็ต้องได้เฮ็ดเองคือเก่าแม่นบ่
เฮ็ดเองนี่แหละ
เฮ็ดเองคือเก่า
สองเท่านี่นะพากันเฮ็ด
คือแบบพ่อแม่เฮานี่ สิปล่อยให้ลูกๆเด้ อันน่ะแปลว่าลูกใหญ่เด้
แม่น
เออ
แต่นี่คือชีวิตสองคนนี่คือต้องได้เฮ็ดเองคือเก่า
แม่น
เออเฮ็ดเองนะ
เฮ็ดเองคือเก่า
แบบลำบากหั้นนะเนาะ
เหลือแต่สอง
ว้าว
ลำบากโอ้
เท่า
แม่น
จังหวัดชนชออยู่ชนชอใจผู้
ลำบากทุกข์ยากสุมเจ้า
อัน
เจ้าเฮ็ดเวเหตุการณ์
คันมีเงินซื้อปุ๋ยนะ
พระเจ้าก็น้ำมือสิเทาอีก
คันมีเงินซื้อปุ๋ยนะค่อยๆได้ได้ซื้อปุ๋ยใช่ได้
แม่น
ยังบ่มีผู้ต่างตีนต่างมือ
เออมันก็งามอยู่เขา
แม่น
อืม
อาศัยลูกสาวหลาแหละ
ก็บ่ได้หลาย เออ
อาศัยแต่ลูกชาวหลายเท่านี้นะ
ทุก
เพราะว่า
เอ
เนาะ
ก็ทุกแล
ลูกสองคนหัน้
อ
วลูกชาวลาก็
ก็ทุแล้วคันมัน
โดย
คันเนวบุญบ่มัก
ก็อาศัยได้อยู่เป็นบางครั้งบางคราวเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่
แม่นแม่น
กันนั่นแล้ว
ไกลแล้วนะ
คันมันเป็นจิตเป็นใจให้น่ะจะทุแล้ว
โดยความหวังสุดท้ายสมเจ้าเรือลูกสาวหลาคือนางน้อม
เออ
เออ
คนเดียว
แม่น
ยังแต่ผู้เดียวนั่นแหละ
เดี๋ยวสิหาผู้บ่าวเมืองนอกให้
ตะทุตะทุหาให้ได้
โดย เด้อบ่าวจ่อย
หาให้ไผนะ
หาให้นางน้อม
เออ
เล่าสิ
ลูกสาวหลาเล่า
ลูกชาวลาคอย
ถามแล้วบ่อันว่านางหนอมถามเล่าแล้วบ่
บ่ถามก็มัน
บ่บ่ถามนะสิ
ผู้เป็นพ่อเป็นแม่นี่ห่วยก็อยากได้หั่นแหละ
เออ
สิดึงแขนมาให้เลย
เออเออกับ
ป้า
พ่อแม่
บาดนี้เนาะ
พ่อแม่ให้เอาแล้วก็มันก็เอาแล้วแหละมันสิฆ่าจังอืม
แม่น
พ่อแม่ให้เอา
เพราะว่าลูกต้องฟังความพ่อแม่อยู่แล้วเนาะ
โดย
นะนะพี่น้องเลยประมาณนั้น
แนวนั้นบ่
อืม
อ่ะ พอได้ซื้อขนม
พี่น้องเอ้ย
เอ้ยพอได้ซื้อบักพริกเกลือ
เพื่อซื้อขนมนี่ได้
<laughs> ซื้อบักพริกเกลือแป้งนัว
ใหญ่เนาะผู้ใหญ่เลยเนาะแม่นบ่
ให้บุญสู้สุเจ้าหาเงินหาคำก็เฮ้ยร่ำเฮ้ยรวยตัวนี้ตัวหน้าต่อไป
โอ
ผู้ใหญ่แล้ว
้
อ้าวข้าวพันเอาให้แม่
นี่ให้ไปซื้อขนมอยู่
เชิกยังชูมาพันม่านตัวใดชู
ที่ครับ
โอ้
มาเบ็ด
เอาแม่อ่ะ
ขอบใจลูกเอ้ย
มาบังได้เด้อไปตามโต๊ะตามทางก็ให้ตลอดปลอดภัย
โดยโดยอาสาธุสาธุ
โน
สาธุ
โดยโดยน้ำจิตน้ำใจเนาะ
น้ำจิตน้ำใจจากเฮาเล็กๆน้อยๆเฮาก็บ่ได้มีหยังมาฝากมา
โอ้พี่น้องเอ้ย
สาธ
ต้อนดอก
สาธุลูกเอ้ยบุญ
ุโอ้ยสาธุ
ก็มา
คำบุญ
แล้ว
ไปพุ่นมามาเยี่ยมมายามกัน
ชู
สาธุ
บ่มีหยังก็มาหากันก็ได้ดอก
น้ำจิตน้ำใจเนาะ ก็สงสารจุมเจ้าอะนะเนาะเพราะว่า
เนาะ
จะน่าจะจับไก่ให้
อ่าก็คิดอยู่ต้น
ยำตันยำมือได้ป่ะ
อืม
สงสาร
บ่ได้ให้ซื้อขนมเด้อ
สาธุ
ใหญ่แล้ว
สาธุบุญชูให้
บ่เอาแล้วขนม
โดย
ทุกเจ้ามีบุญมีท่าน
สิลูกเอ้ย
พอได้พอได้กิน
ปตนา
โดยสาธุ
เนาะ
เชิกยังชุมาผ่านม่านตัวใดมาให้ไม่ไม่มาบังให้อยู่ดีมีแห้งตัว
เออ
เอาสาธุสาธุ
หน้ามากมูดทุกคน
สาธุซื้อ
ส
สาธุไปทางใด
กันเด้
าธุให้อยู่ดีมีแห้ง
สาธุ
อสาธุ
ไปทางใดก็ให้ที่เลขห้าหกตัวเด้อ
คือกัน
โด
โอ้สาธุอยาก
สาธุ
ธุ
ถืออยู่หับบ่เคยถือ
สาธุสาธุขอให้พรย้อนกลับไปหา
บ่าวจอยสิถือเด้อบ่าวจอย
พูด
สุเจ้า
เด้อมื้อนี้
เราให้เมียเราได้ เราแพงเมียเรา
เพราะว่าค่าใช้จ่าย
แมน พอได้ซื้อเนาะแม่ตู้เนาะ
เยอะ ชื่อ ชื่อมันเพชรเกลือเพ่งโน่ก็กินน้ำกันสิกันเฮ้ยจ้ะ
อื ม
อันนั้นคือแบบ
มีแต่สู่ต่อไปเนาะ
อืมเฮาเป็นกำลังใจให้
แม่
อันนี้คือแบบว่าสิ่งจำเป็นหลักๆเนาะ
แม่
คือหมักพริก แป้งนัวเบิดเท่านั้น
แม่เลย
มาเพชรเป็นนัว
โดยอย่างอื่นคือสิบ่ได้คิดนำเขาดอก
อืม อืม
ว่าเอออยากซื้อ
บ่ บ่
บ่มี
เสื้อผ้างามๆหรือว่า
บ่
ซื้อนั่นซื้อนี่
ซื้อสิ้น
อืม
เขาคิดเห็นเขาผู้ไปทำงาน
บ่มี
แซ่บๆมากิน
ทำงานนะเขาคิดเห็นเขาเอามาให้ผ้าห่มนี่ไม่ได้ชื่อใด
โอ
อืม้
ผู้ใดเฮ็ดตนผู้ใดคิดเฮ็ดตนนะเขาเอาให้
มีแต่ของเขาหมดบ่มีของเจ้าของ
มีแต่ของเขา ของเจ้าของ
บ่มี
เสื้อนุ่ง
มี คณะคู่ไปบ้านกูหาจนยิบเอาคู่นะ
เครื่องกินเครื่องครัวอย่างนี้มีเท่านี้เนาะ
มึงได้จ้ะ
เครื่องเฮือนของซานซุมเจ้าน่ะมีเท่านี้แม่นบ่
พี่น้องเอ้ยเนาะ
อื โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่
อ่
เดี๋ยว
นเอามา
า
เดี๋ยวขออนุญาตมาเบิ่งเด้อ
ให้เบิ่ง
อนุญาตเข้าไปเบิ่ง
ลึกแล้วแม่ตู้เอ้ย
บ่อนอยู่บ่อนเช้าเพิ่นก็
แล้วก็อัน
เครื่องนุ่งบ่อนนอนก็มีแต่ของ
มีแต่ของเขา
มีแต่ของพี่น้องเพิ่นเพิ่น
โอ้
ให้ได้คู่
เบิ่งแน่
ดูตัวตัวสารก็เพิ่นมาให้ว่าซั่นพี่น้อง
ก็จะได้หยิบเอาเพิ่นค่ะ หั่นนะ
ครูก็จนยิบเอาพี่น้องเอ้ย
เออคิดว่าหั่นแหละ
อันนี้บ่ของเจ้าของที่ว่าชื่อมา
แม่น แม่น
อ๋
ยิบ
หยิบเอานี่
อ
คู่ก็จักสำไนยิบ
ยิบบ่มีเงินถือมันขาดแล้ว
หยิบเอา
ยิบเอาในสบายไปตักน้ำมันสิบ่ห่วงยาวๆบ่
เออ อันนั้นจังมื้อใดแล้วมันสิดินสิขาดนะมันจะอันนั้นแล้ว
เออโห บ่โหแล้วยันขาด
หู
ก็จะบ่ฮู้
ยันขาดเนี่ยตัวนี้หลุดลงไปนี่นะแม่
หูมันจนนั่นแหละเนาะ
อืมโหมันจน
กระทั่งข่าวนะก็เข้าเฮ้อ
เขาให้อย่างเดียวมีแต่ของเขา
เออ เอ อ
จะมายืนอยู่นี่เด้อของ
บอนบอนจูไฟเพิ่นกะ
มันมืด
แม่ตู้มายืนร่วมกันก็ได้กับแม่ตู้นะ
ทำมานี้ฮะ
ว่าพ่อยืนผู้เดียวก็ได้
นี่แหละชีวิตคนเนาะพี่น้องเอ้ยยืนคู่ๆใกล้กันแล้วแม่ตู้ เออนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากได้คู่อยากได้แข้ง
อยากได้น้ำบาดาลเพราะ
แมน
จะได้น้ำมันดานน้ำมันดานก็จะได้ไฟเฮือนก็จะได้จะได้ครบหมดทุกสิ่ง
มีแต่คู่บัดบ่มีน้ำ
ไผ
ทุกอย่างลูกเอ้ย
โซลาร์เซลล์ก็ได้เนาะให้เพิ่นพอได้ไต้
ทั้งรถไทยนี่แหละจังได้
จะได้
จะได้เฮิรนนะฮะแหละ
ปีนี้นั่นสิปลูกมันบ่ปีนี้ฮะคือเห็นหัวเฮ็ดหยัง
ว่า ว่าจะปลูกเออว่าจะปลูกร่องมันนี้จะไม่ใช่เป็นบ่
โอ้นี่นี่แล้วว่ะ
ลูกเคยก็อยากได้
เป็นเหรอ พอได้ขายชิมเพิ่นกับแป้งโน่
แม่นรถไถก็อยากมีบัดนี้
อื
อ่า
อืม
มโดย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 
คันเจ้าได้ลูกเคยแบบว่า
สบายด
เออสู้ๆต่อไป
สบายดี
ี
ไป
โดย
สบายดี
เนาะ